วันนี้ค่ะเราก็จะมาช้อปปิ้งกันนะคะกับสินค้าต่างๆค่ะนะคะที่เป็นสินค้าจาก
ค่ะ
Innovative Design and Art Hub ค่ะยังคงอยู่กับคุณน้ำผึ้งนะคะ
ค่ะ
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 ขอบคุณค่ะ
อา
อย่างที่เกริ่นเอาไว้นะช่วงนี้เอาล่ะถึงเวลาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
หลายคนก็แบบว่าเห็นความสวยงามนะ แล้วก็ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ที่วางอยู่ตรงหน้านะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้อธิบายสักนิดนึง
อ่า
ก่อนที่เราจะแบบว่าหลายคนนี่เตรียมมือสั่นแล้วใช่ไหม
อาเตรียม F ได้เลยค่ะเตรียม F นะคะค่ะ
<laughs> เตรียม F เตรียมเตรียมแคปภาพอยู่นะคะ
ค่ะ
อ่ะ มีอะไรอย่างไรบ้าง
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ วันนี้มานำเสนอในสอง
ค่ะ
สองส่วนส่วนแรกก็คือล่าสุดที่ทางคณะเข้าไปพัฒนาผลิตภัณฑ์
อ่า ค่ะ
ค่ะ
ให้ให้กับผู้ประกอบการให้มันมีความเป็นพรีเมียมสินค้ามียกระดับให้มันมีความเป็นพรีเมียมมากยิ่งขึ้นกับสี่ชุมชนที่น้ำผึ้งพูดไปเมื่อครู่นี้
ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นอันแรกนะคะ
อา
เป็นกระเป๋า
อา ค่ะ
กระเป๋าถักเดิมทีกลุ่มนี้ค่ะเขาทำเป็นกระเป๋าทั่วไปที่เรา
ค่ะ อืม
อืม
ก็จะเห็นเป็นกระเป๋าหูรูดทั่วไปอะไร
อา
ค่ะ อาจ
อย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
จะเป็นกระเป๋าผ้าปกติใช่ไหมคะ
ใช่ การดีไซน์ก็ยังไม่ได้มีมากนักนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เขาก็ทำกันกลุ่มเล็กๆจนทางคณะศิลปกรรมศาสตร์นะคะเรา
อืม ค่ะ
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 เข้าไปช่วยออกแบบดีไซน์ แล้วก็แนะนำในเรื่องของการผสมสี
ค่ะ อืม
แนะนำในเรื่องของวัสดุที่มีอยู่ในประเทศไทยเนี่ยค่ะทำยังไงให้ให้เขาสามารถทำ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ออกมาได้จริงๆ ใช้งานได้จริง
อืม
แล้วก็สร้างมูลค่าได้กับเขา
แล้วก็ออกมา
ค่ะ
ออกมาเป็นหน้าตา
มี
ใช
แบบนี้
่
มีหลายแบบเนาะทั้ง
ใช่
อืม นะคะ
อ่านั่นสาย
เดี๋ยวโชว์โชว์
อ่ะโชว์
ที่คุณ
ส่วน
นิดหนึ่ง
น้ำผึ้งถูถืออยู่เป็นสายยาว
สาย ขออนุญาตหนูยืน
ค่ะ
สะพาย
สายปรับสาย
ปรับ
อา
ได้
สายได้
ค่ะ
ค่ะ
ด้วยนะคะ
ปรับสายได้นะคะก็
อ่าเนี่ย
ค่ะ
สะพายอ่า
ค่ะ
พอสะพายแล้วก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะคือกำลังดี
อืมค่ะ
หน้า
ใบไม่
ค่ะ
ร้อนแล้วหัวหินกำลังจะมา
ใหญ่ ไม่ไม่นั่นเกินไปเนาะ
อาใช่ค่ะ
ทะเลกำลังจะมาเนาะเดินถือเบาๆชิวๆ
ทะเลเรียกหา
Summer ค่ะ
ได้
Summer Summer นะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ
สายปรับได้อย่างที่เพิ่ง
ค่ะ
อ่า
ว่านะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ
เห็นเราจะเห็นเลยว่าชุมชนนี้เขายังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของเขาในเรื่องของผ้าปาติกเนาะ
ค่ะ อาค่ะ
อืม
ดังนั้นเขาก็เลยเอาผ้าปาติกของเขามาทำเป็นสาย
ค่ะ
ทำเป็นสาย
รวมถึงบุข้างในเพื่อให้
ค่ะ
ค่ะ
ตัวเนื้องานมีความละเอียดมากยิ่งขึ้น
อืม
อืมสวยงาม
ค่ะ
ราคาราคาพร้อม
เลยนะคะเอา
F หรือยังจ้า
อาราคา
ราคาเลย
แม่จ๋า
ค่ะราคาค่ะ
นะคะ อันนี้เรียกว่าเดี๋ยวใครที่กำลังดูอยู่สนใจชิ้นไหนนี่
อืม
ค่ะ
เตรียมแคปภาพแล้วก็
F ได้เลยนะคะค่ะ
F นะคะกันได้เลยนะ
แต่เป็นงาน pre-order นะคะ
ค่ะ
อ่ะ อันนี้
pre-order นะคะกระเป๋าของ
ค่ะ
pre-order
พี่ๆเขาเพราะเขาใช้เวลานิดนึงช่วงนี้กะปอ
ค่ะ
ค่ะ
ซออยู่ด้วยแต่ว่าเพิ่งส่งออเดอร์ไปแล้วสอง
ค่ะ ค่ะ
อืม
สามใบ
ค่ะ
อันอันนี้
เพราะว่าตอนไปออกงานที่ที่ที่หาดใหญ่มีออเดอร์เข้ามา
อืม ค่ะ
อ๋อ
อา
ค่ะตรงนี้ก็เลย
ค่ะ
ใบนี้สายสั้น
ทั้งหมดสายสั้นแต่ว่าเรา
สาย
อ๋อ จะ
มีสาย
สั้น
มีหลายรูปแบบ
ตรงนี้แถมเข้าไป
อัน
อ๋อมี
ด้วย
นี้มีหลายรูปแบบนะคะ
สายแถมด้วย
แต่ว่า
อัน
นะคะ
เพิ่งทำให้เห็น
นี้สามารถที่จะต่อ
อา
ทำให้
ได้
ค่ะ
เห็นว่าบางคนชอบแบบสั้นๆอย่างเงี้ยนะ
อืม อ
อ่
คะก็
าค่ะ
า
สามารถถือได้อะไรได้แต่บาง
อาค่ะคล้อง
ไป
คนเด็กวัยรุ่นหน่อยก็
แขนค่ะ
ตลาด
เป็นสายโอ้ไม่ได้นะงั้น
<laughs> ไม่ได้ค่ะ อันนี้แบบว่างานแบบว่าสวย
ไม่ได้นะ
<laughs>
งามแล้วก็พรีเมียม
งั้นต้องเข้า
ค่ะ
นะคะ
ห้างไปทะเลนะคะ
ค่ะเออค่ะ
<laughs> ไปทะเลเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็จะมีสาย
ไปตลาดเดี๋ยวเรามีถุงผ้าของเราขาย
สายยาว
ค่ะ
อ่า
เก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะแม่จ๋าอย่าช้าอยู่ใยนะคะ
ค่ะเป็นงานฝีมือค่ะนะงานฝีมือล้วนๆค่ะเก้าร้อยเท่าไรนะ
ค่ะ อื ม
เก้าร้อยห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทค่ะ
อ้าว
สนับสนุนชุมชนกลุ่มนี้เป็นกลุ่ม
นะ
อันนี้
สตรีผู้บอบบาง
แอบกระซิบนิดนึง มีโปรมีอะไรอย่างไรบ้างไหม
อามีโปร
add
คะ
ไหมคะ F
add ไลน์เพิ่มเพื่อนเลยค่ะไฟอาร์ตช็อปนะคะลด
อืมอืม
สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เดี๋ยวจะ
เอา
ค่ะ
ไปบอกกะ
ด่วน
ค่ะ
ไม่ได้ปรึกษากะมาก่อน
ค่ะค่ะ
อันนี้ไม่ได้ปรึกษากะมาก่อนก็ขอลด
ๆค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์
อ่าเรามีเรามี LINE add LINE ได้เลยค่ะ
ใช
อ่า
่ค่ะ
นะ
สิบ
นะคะ
เออ add ไลน์ได้เลยนะคะใครที่สนใจค่ะ
ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปต่อค่ะเวลามีน้อย
อ่ะต่อค่ะ
อา
อะค่ะ
เวลามีน้อยใช้สอยอย่างประหยัด
ค่ะต่อเลยค่ะต่อ
พี่
เอามาที่ชิ้นไหนต่อ
เลยค่ะ
อ่า
ดี
ค่ะ
มาต่อไปค่ะเสื้อ
คะเอามาที่ข้างหลังบ้างนะคะ
อันนี้หนูภูมิใจภูมิใจเสนอมาก
อันนี้แบบว่า
ค่ะ
แขวนกันแบบว่าให้เลือกเลยทีเดียว
คือ กลุ่มเยาวชนรุ่งอรุณอยู่ที่อำเภอโค
โอ้ อืม
ค่ะ
โคบ้านเรานี่เองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นี่คือวันนั้นเพิ่งไปทำโรตีมาขายเอาไม่
อา
ค่ะ
ใช่ วันนั้นไปสนุกกับป้าป้ากะ
<chuckles>
ค่ะ
กะนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะคือเขากลุ่มของเขาเนี่ยมีเรื่องของการเย็บผ้ากันอยู่แล้ว แ
อืม
อืมค่ะ
ต่เขาไม่ได้ทำเรื่องของผ้า ดัง
ค่ะ
ค่ะ
นั้นผ้าที่เห็นเนี่ยเป็นผ้าปาเต๊ะทั่วไป
อันนี้คือผ้าอะไรเอ่ย
ค่ะ
อ๋อ แล้วทำอย่างไรคะที่รู้สึกว่า
ที่มีขายตามท้องตลาดเป็นเทคนิคพิเศษ
เป็นเทคนิค
ถ้า
ค่ะ
พิเศษนะ
เราบอกก็ต้องมาเรียนกับศิลปกรรมศาสตร์
แบบว่าไม่ได้
ค่ะ เรา
ค่ะ
Patanista
อุบ
อันนี้อัน
ของเรา
เราอุบไว้ก่อน
นี้แบบว่าไว้กลุ่มต่อไปที่
ไว้ก่อน
อืมค่ะ
เตรียมอบรมก็แล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าสนใจ
กันนะคะ
F ไปดีกว่าสองพันสองร้อย
อา
บาทง่ายที่สุดแต่ว่า
ค่ะค่ะ
ค่ะ
หนึ่งชิ้นนี้พี่ๆเขาใช้เวลานานมาก
ค่ะ
งานของเขา
โอ้โฮ
ตอนเมื่อวานหนูไปส่งงานที่อุตสาหกรรมภาคสิบเอ็ดได้คำชื่นชมมาว่า
ค่ะ
ค่ะ
ฝีมือฝีฝือเย็บเนี่ยคือค่อนข้างที่จะละเอียดมาก
ประณีตอา
ใช
ประณีตมากนี่
่นะคะ
ใช่
ชื่นชม
มองผ่านจอนี่คือก็ประมาณหนึ่ง
ๆ ๆ ๆค่ะ
แต่ยิ่งสัมผัสนี่ต้องบอกเลยค่ะว่างานประณีตมาก
ค่ะ
ใช่
แล้วก็เห็นความสวยงามนะ
ค่ะ
ส่วนกะเองที่ผลิตแกก็
คะ
อืม
ไม่คิดว่างานผ้า
ค่ะ
ค่ะ
ที่แกตัดเป็นชุดบานงหรือชุดเสื้อเชิ้ตธรรมดา
ค่ะ จะมาทำเป็นผลิตภัณฑ์แบบนี้ได้
ค่ะ
ใช่จะทำมาเป็น
อา
อา
แจ็คเก็ตอันนี้ได้
อา
โอ้สวยงาม
นะคะถ้าดูจากที่
ค่ะ
มาก ๆเลย
นางแบบเดินแบบเมื่อครู่นี้ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเห็นอยู่ว่าสามารถใส่เป็นเสื้อ
อืมค่ะ
crop
อา
อืม
สวมสวมใส่กางเกง
ค่ะ
ค่ะ
ยีนทั่วไปก็ได้
ค่ะ
แล้วบอกเลย
ค่ะ
นี่สวย
นะคะว่า แหม ไม่ซ้ำอย่างแน่นอนนะ เดินไป
ใช่
ใช่
ตรงไหนเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้ประทับใจ
ตัวเดียว
สวยงาม
มีตัวเดียวสองพันสองร้อย
ค่ะ
บาท
กำลัง
อาสอง
เท่านั้น
จะถามว่าย้ำราคานิดหนึ่ง
พันสองร้อยบาทนะจ๊ะ
ลด สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่
<chuckles> ค่ะ
ค่ะ
แอดเพิ่มเพื่อนมา
อา แอด
เอฟ
เข้า
แอดเลย
ได้ค่ะเอฟ
มา
นะคะ
ได้ค่ะเอฟ
นะคะ
รีบ ๆเลยนะคะด่วน
ได้นะคะมีหลายแบบเลยนะคะ
ๆค่ะ โอ้ มี
ค่ะ
ค่ะ
หลากหลายเลย
ค่ะ
อันนี้อีกหนึ่งอีกหนึ่งกลุ่ม
นะคะอันนี้ตัวแรกเป็นรูปแบบของแจ็กเกต
ค่ะ อา
อ่า
ค่ะ
แบบไหน?
ถัดมามีมีตัวไหนพร้อมนำเสนอคะ
อันนี้เป็นอันนี้เป็นกลุ่มพี่โกเมนบา
อานี่
อ
ติกอยู่
ก็ไป
า
ที่ที่สทิงพระ
อันนี้ก็ อันนี้ก็คือ
อันนี้ใส่สบายเนาะ
หนูอยากใส่นะจริงๆ
Summer ค่ะ Summer ค่ะนะ
ค่ะ เมื่อกี้เราเห็นนางแบบด้วยใช่ไหมคะ
อื
ที่จะใส่ประประมาณชุดนี้เนาะ
มค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะคือ
นะ
อืม
หลักๆกลุ่มนี้ค่ะ อย่างที่เพิ่งบอกเขาจะถนัดในเรื่องของการทำผ้าบาติก
ค่ะ อา
ค่ะ
แต่เขาไม่สามารถจะตัดเย็บได้
ค่ะ
ไม่
อืม
อืม
สามารถขึ้น pattern ได้
ค่ะ
อืม
แล้วก็คือพอเราเข้าไปบอกเขาว่าเราทำเขาก็ยังสงสัยว่า เอ๊ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วงานเขาที่สีสัน
อืม
แซ่บๆ ดูพี่กลุ่มโกเมนเนี่ยค่ะเขา
อาจะออกมาเป็น
ค่ะ
จะมีความเป็น art
รูปแบบไหนอย่างไ
อื ม
เขาจะมีความเป็น
ร
art ในเรื่องของการทำทำผ้าบาติก ดังนั้นเขาจะมั่นใจว่าผ้าของเขาหนึ่งชิ้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
มันคือผ้าที่มีอยู่ชิ้นเดียวในโลก
อ
อืมค่ะ
แต่พอเราเข้าไปคุยกับพี่เขาแล้วทำความเข้าใจกับเขา
า ค่ะ
ค่ะ
ใหม่ว่า
อืม
กลิ่นอายของของมูลค่ามันสามารถปรับได้เพิ่มได้
ค่ะ
อืม
อืม
เราอาจารย์เขาก็ให้โทนสีใช่
ตามการออกแบบเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางคณะก็ได้ไปร่วมช่วยในเรื่องของการออกแบบให้ความ
ใช่
ใช่
รู้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ตัวลาย
ค่ะ
สวยงาม
ผ้าเนี่ยมันเกิดจากพี่เขานั่นแหละค่ะ
อา
เพียงแค่ทำงานร่วมกันกับผู้
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เชี่ยวชาญคืออาจารย์ณัฐพล
อ๋อ อา
อืม
เขาก็ยังเป็นใบตาล
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ใบตาลบางตัวนี่ไม่ใช่ปั๊มผ้ากับ
อืม
ผ้าไอไอเหล็กตรงนั้นนะ
เป็นลาย
ค่ะ
คะเขาเขียน
เขียน ค่ะ ลายเขียน
อืม
เขาเขียนสดๆของเขา
นะคะ
เรียกว่า
ก็
เลย
เหมือน handmade
คือลายใบตาล เออ
ใช่
นะคะ
ใช่ค่ะ
มาคู่กันกับนี้เลยจ้
ใช่ค่ะ
อา หมวกเลย
อ
าหมวก
ค่ะเข้าเซต
ามี
จ้า
เลยค่ะ
ครบเลยค่ะ ไปทะเลกันดีกว่า
สวมหน่อยไหมคะ
สวมเลยจ้
ไป
สวมหน่อย
า
ทะเลกันดีกว่าจ้ะนะ
ไหมคะ <chuckles> สวมหน่อยไหมคะ
สวย
อา ค่ะ
เข้ากันไหมเนี่ยกับชุดเพิ่งใส่
เออ
ค่ะ
นะคะ
อ๋อ
ได้ค่ะๆนะคะ
เอาล่ะนะคะก็เรียกว่าใครที่แบบว่าแพลนจองจอง
ครบเซตเลยนะคะ
นี่น่าจะเหมาะกับพึ่ง
แบบว่าทะเลนะคะ เตรียมที่จะ
มันไม่เหมาะ
อืม
ไปทะเลแต่ยังหาชุดไม่ได้
เพราะว่าเพิ่งใส่เสื้อนี้นะ
อ
เนาะ
มันไม่เหมาะแต่จริงๆถ้าใส่แบบ
า ทะเลเรียกหาแล้วแบบนี้นะคะพลาดไม่
ครบเซ็ต ใช่
อันนี้เรียกว่ายกมาให้ช็อปกันผ่านรายการของเราเลยนะ
ได้นะคะ อืม ค่ะ
ตัวนี้
ค่ะ
คะ
ตัวนี้ราคาที่ที่เรา
ค่ะ
เอฟ ทันไหมคะ <chuckles>
ตกผนึกแล้วเนี่ยอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท
ค่ะ
อืม
อาจจะดูราคาแรงแต่จริง
สองพัน สองพันห้าร้อยบาท ไม่รวมหมวกนะ
ค่ะ
ๆไม่รวมหมวกไม่
ไม่รวมนะ
อันนี้ไม่รวม
รวมหมวก
เฉพาะชุด
นะคะ
หมวกนี่แถม
นะคะอา
เอ้าแถมเลยแม่
อา อันนี้หมวก
อาแถมไหม แถม
ซื้อ
แถม
ไหม?
หมวกแถมเสื้อเอ้ยไม่ใช่
ซื้
ซื้อเสื้อแถมหมวกค่ะ
ซื้อชุดแล้วก็จะแถมหมวก
ซื้อเสื้อเป็นมุกเป็นมุกไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเครียดกันไปใหญ่นะ
อา เป็นมุกนะคะ อะ ตบมุกนิดหนึ่งในช่วงท้าย
ค่ะ
ๆ
ค่ะ
อ่า
อะ อีกสักครั้งราคา
คือจริงๆมูลค่าของผ้าเนี่ยเอาจริงๆนะคะเรื่องตัดเย็บเนี่ยมันเป็นเรื่องของ
ค่ะ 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 อืม
ความเป็นแฟชั่นแต่กลิ่นอายที่มันสร้างมูลค่าคือเทคนิคที่เขาทำอย่างที่เพิ่งบอกอะค่ะว่า
ใช่ อาใช่ค่ะ
ค่ะ
ปั๊มผ้าของเขานี่เขาทำมาจากใบตาล
ๆอืม ค่ะ
เดี๋ยวไปดูในคลิปได้เดี๋ยวจะสองสามวันนี้เราจะลงนะคะ
อืมค่ะ
อืม
ว่าการทำบล็อกของพี่เขาเนี่ยค่ะเขาทำกับมือของเขาจริงๆ
ค่ะ อ
ค่ะ
ไม่ได้ทำ
าค่ะ
อา
จากเหล็กนะคะ
ค่ะ
บางบางจุดของเขาเขาก็เขียนด้วยมือของเขาเอง
อืมค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นแต่สีสันของเขาเนี่ยจะอยู่ในโทนที่เราดูแลซื้อผ้าขายหมวกจ้าสองพันห้าร้อย
อืม
เท่านั้นจ้าติ๊ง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 
อานะคะเอฟ ได้เลยค่ะ สองพันห้าร้อยนะคะ
มาจ้ามาจ้าต่อเลยนะจ้า
อ่ามีชิ้นอื่นต่อ
นะคะ
ชิ้นอื่นต่อค่ะอะนะ
เอาล่ะค่ะแหมตอนนี้นะคะ เชื่อว่าหลายคนนะคะ
สนุกสนานค่ะ
อย่าช้านะคะ
ก้ม
เพราะว่าโปรแบบนี้เนี่ยมาจัดกันใน
อาอันนี้มาแล้ว
ก้มหยิบก้มหยิบเลยทีเดียวเพราะว่า
รายการ นะคะ
อันนี้
หนูบอกแล้วถ้าเชิญ
อันนี้คืออะไร
คือ
ศิลปกรรมมาห้องนี้ไม่ได้
เอ่ย?
อ่ามาช่วย
แล้วนะ
ค่ะ
ถือให้ช่วยถือให้
ต้องกว้างกว่านี้นะ
อันนี้คือ
ค่ะ
อันนี้เป็นใบตาลนะคะเป็นโคมไฟทำจากใบตาลจริงๆพี่เขาอะ
อาค่ะ ค่ะ
อันนี้เราช่วยถือสายให้
มีความประณีตในเรื่องของการทำใบตาลโคมไฟอยู่แล้วเพียง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่รอบนี้ที่เราไปอะเราเอาปัญหาของเขาในเรื่องของการที่เขาอยากได้ที่มันเป็นโมเดลประกอบได้นะคะหนูไม่กล้าแกะเลยอ่ามันมันถอดประกอบกันได้ค่ะนี่ด้วยความราคาเขาแรงนิดนึงหนูก็ไม่กล้าแกะเดี๋ยว
แต่แต่แต่อา ๆเดี๋ยวว่าแต่ว่าหนูแกะเดี๋ยวกลัว กลัวใช่ไหม คะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวหนูกลัวหนูต้องซื้อเพราะหนูอยากเอามาขายเรื่องของเรื่องหนูอยากเอามาขายจริงๆถอดได้ทั้งสามส่วนนี้เป็นสามารถมาประดับบ้านเพื่อเป็นไฟตรงนั้นได้หมดเลยนะคะ
ค่ะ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  อันนี้เป็นโคมไฟ
อืม
อ
ค่ะ
เพราะจริงๆพี่
า
จริง ๆก็
เขาอะ
ค่ะ
มีหลายรูปแบบด้วยใช่ไหมคะ อันนี้คือตัวอย่างหรือเปล่า?
ตัวอย่างเพราะเขาพี่ชุมชนกลุ่มนี้อยากได้ก็คือกลุ่ม
ค่ะ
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 ของอ่าหนูอ่านชื่อนิดนึงโหนดบ้านศิลป์บ้านทองลังอยู่
อาไอ้นี่ก็
อา
สทิงพระ
คือทำจากใบตาลโตนด
ใบตาล
ค่
จ้
พี่เขาต้องมา
ะ
ะ
นั่งฉีก
อ
ค่ะ
เขาเขาเอาใบตาลที่
า
ค่ะ
เหี่ยวแล้วร่วงแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
กี่วันไปแช่น้ำไปเข้าเตาอบ
อา ค่ะ ค่ะ
กว่าจะผ่านกระบวนการ
มานั่ง
อืม
หนูเห็นถึงความ
มุ่งมั่นตั้งใจ
การดัดไม้ดัดอะไรของเขาแล้วคือแบบ
อาค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ราคาที่เขาตั้งอะที่เรามองว่าแพงจริงๆถ้าเทียบกับกำไรที่เขาได้คือน้อยมาก
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
เพราะในแต่ละชิ้นที่เขา
ชิ้น
ถ้าเทียบกับ
ทำเนี่ย
นี้
ฝีมือนะคะอันนี้ชิ้นนี้เท่าไรคะ
ชิ้นนี้ ราคา
ราคาเท่าไรคะ?
อันนี้อยู่ที่ถ้าหนูจำไม่ผิดนะราคาอยู่ที่ประมาณพัน
จำให้ถูกนะ จำให้ถูกนะ
เออพันเก้าหรือยังไงนี่แหละค่ะประมาณนั้น
<chuckles> ต้องจำให้ถูกนะ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าผิดพลาดยังไงเดี๋ยวเพิ่งรับผิดชอบเองนะคะถือว่าเป็น
ต้องบอกว่า
อานะคะ
ส่วนลดไปแทน
ต้องบอกว่านั่งทำกว่าจะได้สักตัวแบบนี้นะ
อัน อันนี้มีหลักฐานนะ <chuckles> ค่ะ
ใช้เวลาใช้เวลานานมากนะ
ใช้เวลานานมาก ค่ะ
ค่ะ
แต่เห็นถึงความตั้งใจของพี่เขาเลย
คะค่ะ
ค่ะ
ไม่ขึ้นราด้วยนะคะอันนี้รับ
อ
อ๋อสำคัญ
ประกันเพราะว่า
าค่ะ
อันนี้เขามีเรื่องของ
ไปเข้าตู้อบของเขามาเรียบร้อยพิสูจน์แล้ว
อา
ต้องอบแห้ง
ว่ามันไม่
ต้องอะไร
ต้องอบแห้ง
ค่ะ
อย่างไรนะคะ
มีระยะเวลาในการ
นะถ้าใคร
อืม
ทำ
ถ้าใครจะ เอฟ เนี่ยว่าโคมไฟ โคมไฟปลาใช่ไหม?
ค่ะ
อ่าโคมไฟปลากระพงด้วยค่ะไม่งั้นเดี๋ยวจะ
อา
ปลากะพง
ไม่รู้ว่าเป็นน้องปลา
อาจ อาจจะมี
อ
กระพงนะอาจจะดูเป็
ปลาหลายชนิด
า
นปลาอ่า
add LINE แล้ว
อา
ใช่แอด
นะคะตอนนี้อย่า
ค่ะ
เลย
ช้านะคะ <chuckles>
ค่ะโคมไฟปลากะพง อา
ค่ะ
มาจ้ะ
เก็บค่ะ เก็บ เก็บค่ะ
ไม่รู้ช่วยดูหน่อยนะคะ
นะ ค่ะ
อ
อ๋อช่วยช่วย
อา
า
ดูหน่อยนะคะว่าตอนนี้มี
ค่ะ
มีใครเอฟ
คนสั่งให้หนูมั่งหรือ
อา
อาค่ะ ๆ เดี๋ยวช่วย
ไหม
ค่ะ
วางให้ อ้าว
นะคะ
ค่ะ
เชิญแนะนำผลิตภัณฑ์ชิ้นต่อไปได้เลยค่ะ
มาค่ะมาของคณะเรานะคะ
อา
ค่ะ
นี่จ้ะ
เงียว
ตรงนี้แบบว่าเรา
นี่
เงี้ย
สดๆนะคะแบบบรรยากาศ
เป็นลายเดียวกับที่เรามอบให้ท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อตลาดทรงจือ
อาเพราะ
แล้วสี
นะคะลาย
ว่าถ้าเห็นใน
สดใส
เดียวกัน
ถ้าเห็นในภาพข่าวน้องน้ำผึ้งได้
มาก
เป็นคนสวมใส่ค่ะแม
รับเกียรติเป็นคนสวมใส่เสื้อให้กับท่านนายก
่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นคนสวมใส่
มาลงพื้นที่ค่ะ
สีสวยมากนะคะสี
ท่านสูงมากแล้วหนูก็ยืนแบบ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะจริงๆที่เขาเลือก
ค่ะ
ค่ะ
หนูเพราะหนูสูงกว่าเพื่อนแล้ว
อา ใช่ค่ะอา
หนูก็ยังสูงให้ท่านไม่ได้สูง
อันนี้คือ
ค่ะ
มาก อันนี้ลาย
อันนี้คืออะไรคะ
ลาย
สามวัฒนธรรม
อืม
ซึ่งก็คือจะไทยจีนแล้วก็มาลายู
อา อา
อย่าง
สาม
ค่ะ
นี้นะคะ
วัฒนธรรมนะคะ
ราคาค่ะอันนี้
ค่ะราคาเท่าไหร่คะ
ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาท
อาราคา
พันสามร้อยห้า
นะคะ
จับต้องได้ค่ะราคาจับต้องได
สิบบาทเอาย้ำนะคะว่าอันนี้มีโปรด้วยใช่ไหมคะ
้
สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่
อา
ที่เพิ่งว่า
าค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าหนูจะต้องไปถามป้ากบของหนูก่อนว่าลดได้จริงๆอะเท่าไหร่ แต่หนูเลยหนูเลย
ค่ะเอาเอา
<laughs>
ทำแบบสิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ที่แน่ๆคือลดนะ อ่
ค่ะ
ถือว่าลดแต่หนูบอกก่อนราคาเนี่ยค่ะด้วย
านะคะ
ค่ะ
ความที่เทคนิคของการทำงานผ้า
อืมใช่ค่ะ
ค่ะ
เราทำผ้าบาติกที่ไม่ได้แค่ชั้นเดียวเมื่อกี้คุณจอยถามพึ่งว่า
อืม ค่ะ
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 หลายชั้นทำไมต้องทาหลายครั้งเลยเหรอบอกใช่
อาค่ะ
อ่า
เพราะนั่นคือเทคนิคของงานผ้า
การลงสี
อา
แต่ละครั้ง
นะคะอืม
ค่ะ
กว่าจะต้องเอาไปทาสีรอบที่หนึ่งรอบที่
อืม
ค่ะ
สอง
ค่ะ
ค่ะ
คือชั้นแต่ละชั้นสีที่แตกต่างกันเนี่ยค่ะมันอยู่ที่ขั้นตอนของการลง
ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
ลงบล็อกลงผ้าลงสี
ค่ะ
แล้วก็เราจะได้สาม
ตรงนั้นน่ะนะคะ
ค่ะ
วัฒนธรรมไปในเสื้อตัวนี้เลย
อ่า
เหมือน
นะค่ะ
เหมือนคุณพี่คุณพี่ไป
สวยงาม
ค่ะ
ซื้อผ้าหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ชิ้นเนี่ยสองหลาสองหลาครึ่ง
ค่ะ ค่ะ อา
ก็พันกว่าแล้ว
อืม
อา แล้วก็ค่า
อืม
อันนี้ได้ทั้งชุดเลย
ตัดอีกเนาะอืม
ค่ะ
หาไม่ได้แล้วทั้งชุด
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
แบบนี้จริงใส่สวย
ค่ะ
โอ้ ใส่ใส่ไป
นะหนูใส่
อาค่ะ
ตรงไหนก็คือเรียกว่า เอ่อ มีคนมองเหลียวหลังเลยนะ
เป็น เป็นเอกลักษณ์เอกลักษณ์ปัตตานีเลยเนาะ
<laughs> โดดเด่นแล้วก็เป็นเอกลักษณ์นะคะ
ใช่มันใหญ่กับพึ่งแค่นั้นเองค่ะตัว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นี้ขอโทษนะคะ
ค่ะเอกลักษณ์ปัตตานีเลยนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะนะคะ
อ่า เอาค่ะใส่ใส่ให้ดูเห็นๆน่ะนะคะว่าเป็นแล้วก็จะเป็น
อ่าสวยค่ะ
ค่ะ
ลักษณะแบบนี้
มันจะใหญ่นิดนึงเพราะจริงๆแล้ว
อ่ะ ค่ะ
อ่าเห็นไหมสวยไหมคะ
ค่ะ ค่ะสวยค่ะค่ะ
อ่าสวยค่ะ <laughs> ตอบให้เลยนะคะสวย
พันสามร้อยห้าสิบ
ค่ะ
แล้วก็เป็นสี
บาท
ก็ไม่แพงด้วย
แดงสีมงคลด้วยเนาะ
สีแดงสีมงคล
ถ้าเทียบกับทุกอย่างกระบวนการอย่างที่ฟังก็คือไม่แพงเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะสี
ค่ะ
ค่ะ
ของคณะจะเป็นสีแนว
อา
ไม่ฉูดฉาดค่ะสามารถจับต้องตรงนี้ได้
ค่ะค่ะ
อ่า
ค่ะ
นะคะ
มีไหมคะมีไหมคะใครเอฟไหมคะเดี๋ยว
ค่ะ
นะคะรัวๆได้เลยนะคะ
พร้อมเบอร์โทรน้ำผึ้งค่ะมาค่ะมาค่ะ
อย่าช้านะคะ
<laughs>
อย่ารอนะคะเดี๋ยว
อย่ารอ
ค่ะ
เดี๋ยวแบบว่าจะปลิว
ช้านะคะ
ใช่วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์มากมายหลากหลายเลยทีเดียวนะคะ
ได้นะคะ <laughs> ใคร ใครเอฟก่อนได้ก่อนนะคะ
ผู้ชายเดี๋ยวผู้ชายน้อยใจนะเดี๋ยวเพิ่ง
อา ใช
อ่ามีไหมคะ
หาก่อน
่
มีไหมคะ ในรูปแบบของสุภาพ
ผู้ชาย
ๆอามีค่ะ
บุรุษ
มีจ้ะ
มีมีมีค่ะ
อ่า
เป็นยูกะตะนะคะของผู้ชายมาค่ะยูกะตะของ
ค่ะ อ่
อ
ผู้ชายวันนี้มา
า
า
ได้
ง่าย
ค่ะ
ได้ฟีล Japan Japanese
อา
ๆใช่ซากุระบานแล้วเงินในกระเป๋า
ค่ะ
อืม
บานหรือยังมาจ้า
อื
เอฟง่ายๆเลยนะคะตัวนี้อยู่ที่
มค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น
อื
ค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย
ม
เห็นไหมลายสวย
ห้าสิบบาทเอฟกันได้
ค่ะโอ้
มาก
เลยจ้ะนะ
สวยนะคะ แล้วก็สีแบบว่า
อา
สีบลูสีมหาวิทยาลัยสงขลา
อันนี้ อ่าถูกต้อง
อืม
นครินทร์ใส่ตัวนี้เขารู้เลยว่าเรารักมอนะมาเลยจ้า
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ชาวมอ
เนี่ยค่ะ
ที่ชมอยู่นะเอฟ
ใช่ชาว
กันได้เลยค่
ค่ะ
มอนะชาวมอ
ะค่ะ ค่ะ
พันหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อ่
อา
หรือ
า
ค่ะ
ถ้าเกิดสมมติว่ามันใหญ่ไปอ่ะนะคะก็ไปวัดตัวที่ศิลปกรรมสั่งได้นะคะ
อา สั่งได้ค่ะ
ค่ะ
นั่นไงผ้า ป้ากบขึ้นรูปป้ากบ
คือบางคนถ้ากลัวกลัวว่าไม่พอดีก็สามารถไปวัดตัวได้นะคะ
อาค่ะ ค่ะ
ป้ากบจะเป็นคนคอยดูราคาของคณะนะคะ
แล้วก็เลือกแบบได้ ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้สวยเนาะเพิ่งบอก
อ
ค่ะ
เลยว่าเพิ่งใส่เพิ่งก็สวยเนาะ
า ค่
อา
ได้อ
ะ
ค่ะ
ยู่นะ
โอ้โฮ
ใครชมว่าสวยเพิ่งลด
นะคะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไว้
คือ หลาย
ไม่ได้ปรึกษาพี่กบ
หลายคนบอกว่า แหม ตอนแรกฉันกะจะ เอฟ อีกตัว พอฉันมาเห็นอีกตัว
ค่ะ
ฉันก็อยากจะ
อ่ะ
เอฟ ตัวนี้ด้วย
พิมพ์มาว่าน้ำผึ้งสวยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อา นะคะ
เดี๋ยว
อา
ตอนนี้หลักฐานออก <chuckles> ออกสดอยู่นะคะ
เก็บเงินที่อาจารย์สิริชัยเพิ่งมา
<chuckles>
<laughs>
หยอกเล่นนะอาจารย์นะอย่านะ
อานะคะ
ค่ะ อา
จริงๆมาดูได้งานที่คณะมีเยอะ
เอาละค่ะนี่ของสำหรับสุภาพบุรุษเป็นตัวอย่างเป็นน้ำจิ้ม
ค่ะ
หมวก
นะคะ
อา
พี่ให้พี่มน
มีหมวกด้วย
น้ำจิ้ม
หมวก
พี่มน
หมวกนี่จริง ๆ มีหลายลายหลายแบบ
พี่มนช่วยหนูขายของหน่อยพี่
นี่พี่เนี่ยพี่มนต์
นะคะมีหลายลาย
พี่ใส่หน่อย
ขายของแล้วค่ะ
หลายแบบ
เมื่อกี้
พี่
นะคะแล้วก็มีหลายสีด้วย
พี่โชว์แล้วค่ะพี่โชว์แล้วค่ะอ่ะ นี่หมวกมีหลายสีหลายแบบเลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นลายอะไรคะน้องผึ้ง
อันนี้ อัน
ลาย
สาม
นี้
จีนอบาติกลายจีนอบาติก
วัฒนธรรม ลาจีนอบาติก
อ๋อซีโน
ค่ะถ้าสาม
อ๋อ
บาติก
จีนอบาติก
วัฒนธรรมจะเป็นอีกลายหนึ่ง
ค่ะ
อ่าจีนอบาติกคือลายจีน
อืม
ที่เกิดจากช่องลมในย่านคือดาจีนอที่เราเข้าไปขับเคลื่อน
เนาะจีนอ อ่าใช่แล้ว
อา
พัฒนาย่าน
ใช่แล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็มี ก็มีหลายสีหลายแบบเนาะอืม
โอ๊ย มีหลากหลายนะคะแล้วรู้สึกว่าเห็นอะไรมันรักพี่เสียดายน้องนะ
ใช่ใช่
อันนี้เป็น
<chuckles> แล้ว
ใช่น่า
กางเกง
เอาคือแบบว่าทั้ง
สนใจค่ะ
สองสาม อย่าง โอ้ อันนี้ก็สวยนะคะ อันนี้แบบว่าเก๋มาก
กางเกง
แล้วผ้าใส่สบายด้วยนะ
ใส่นิ่มมาก
นึกถึงอะไรคะนึกถึงอะไร
ทะเลอีกแล้ว
ทะเล
ต้องเขาแล้วล่ะต้องมี
<chuckles> อันนี้เขา <chuckles>
อ๋อใช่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 
อืม มีนาจะผ่านแล้วนะคะ
หลาย
อ่
ไปขึ้น
คนบอกว่าทั้ง
า
เขากันเถอะเรา
เขาทั้งทะเลไปเลยนะคะ
เออเหมือนกัน
ได้ค่ะ
ได้สอง
เหมือน
ได้หมดแต่ที
โอกาสนะคะ
คล้ายๆกับกางเกงชาวเขา
เนี้ยก็อยู่ที่เรา
อา
เราจะดีไซน์สีและตัว
อืม ค่ะ
ค่ะ
ผ้าให้มาแมทกัน
ค่ะ
แต่ว่าเข้ากับ
ด้วย
ค่ะ
บรรยากาศช่วงนี้หน้าร้อน เอาที่แน่
อ่าใช่
ๆ เนาะ จะไปไหนก็
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
สวมใส่อยู่บ้านก็ไม่ว่ากันสบาย
ค่ะ ค่ะ
ๆ นะคะ
น้องๆทีมงานกำลัง เอฟ อยู่ใช่ไหมพี่เห็นนะลดสิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์แอดเพิ่มเพื่อนเข้ามา
<laughs> ตัวนี้เท่าไหร่คะ
ฮ่าตัวนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้ออกแบบเก๋มาก
อยู่ราคานี่แหละค่ะไม่น่าจะ
ใช่
ค่ะ
เกินเก้าร้อยไม่น่าไม่น่าจะเกินพันตัวนี้หนูจำ
อะอันนี้คือกางเกงนะคะ
อ๋อค่ะ กางเกงแต่ว่ามีแบบนะ
เราเปิดได้ดูนิดหนึ่งอา แบบป้ายนิด
ป้าย
แบบป้ายเก๋ไก๋ค่ะ
หนึ่งเก๋ไก๋มาก
เก๋ไก๋มาก
นี่ป้าย
แล้วก็
ค่ะ
ราคาน่าจะตกสี
สีสีสวยเนาะ
ใช
สวยอะค่ะ
ค่
่
ใส่
ะ
ใช่ใช่
ได้กับเกือบทุกสีเลย
อา
อื
นะคะ
เกือบทุกสีเลย
มนะ
เอาละ
ค่ะมีอะไรอีก
เอฟ
ค่ะ
บ้างคะ
เข้ามาแคปหน้าจอก็ได้ค่ะแคปหน้าจอรูป
อ่า อ่าใช่แคปไว้
มี
เนาะแคป
เลยค่ะ
หลายแนวนะคะ
หน้าจอ
ใครจะชอบสีสัน
แคปไว้เลยค่ะ
ใครจะชอบแนวแบบ
อืม
พิมพ์คำว่าน้ำผึ้งสวย
ว่า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หนู
อ่า นะน้อง
<laughs> Earth
ยังไม่ลืมหนูยังไม่
น้อง
tone
น้องน้องกุลแอปหรือยัง
ลืม
น้องกุล <laughs> น้องพี่กุลค่ะ
นะคะแคปได้เลยนะคะ
อาจารย์โอม
เดี๋ยวค่ะอาจารย์โอม
เออ
ช่วยหน่อยอาจารย์โอม
อาจารย์โอมแคปยังคะอืม
ค่ะนะคะหลาย ๆ คนแหมตอนนี้แบบว่า
อาจารย์โอมบอกว่าแคปไว้หลายตัวเลย
ในบัญชี ในบัญชีนี่ปลิวไปเรื่อย
ค่ะ ค่ะ
ๆนะคะตอน
อันนี้ค่ะ
ค่ะ
นี้แคป
อ่
แล้วก็เอฟ
สำหรับบางคนที่
กันหลายตัว
า
ชอบลาย
นะคะ
อ่า
น้อยๆแต่ยังคงความแซ่บเรื่องของความแดงที่แบบคุมโทนที่มัน
อ่า
อา
ค่ะ
ไม่
อันนี้
ค่ะ
ไม่โดดเด่น
ก็ไม่ได้ไม่ได้สดอะไรจนเกินไป
ใช่ใช่
แล้วก็เป็นสีที่แบบว่าใช้เป็นเป็นออกแบบสุขุม
สีสุภาพเนาะ
สวย
สุภาพก็ได้นะคะค่ะ
อ่า สีสุภาพนะ
วันนั้นรู้สึกลายนี้จะเป็นสสพรรคเพื่อไทยมั้งคะวันก่อนที่เขามา
โอเค อ่าค่ะ
อืม
แล้วให้ความ
ค่ะ
ว่าง่ายซื้อไปหลาย
อ
อุดหนุน
ตัวอยู่อุดห
า
อุดหนุน
นุนไป
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
สนับสนุนเพราะท่านก็บอกว่ามันใส่ได้จริงๆ
โอ้โฮเป็นโอกาส
ค่ะ
แล้วผ้ามันดี
ดีแล้วก็
ค่ะ
ด้วย
หายากนะคะ
ใช่
ผ้าที่
ใช่
ใช่
เป็นอัตลักษณ์พื้นถิ่นด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
นะคะเพราะ
ราคาหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาท
อ่าสมมุติว่าเราไปงานที่เราใส่เสื้อที่คลุมก็เรียบร้อยแล้วนะ
ค่ะ อา
ดู
แต่ว่าเพิ่งเพิ่งบอก
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยดูดีมีระดับค่ะ
ก่อนรายได้เนี่ยมันไม่ได้เข้าคณะศิลปกรรมศาสตร์ทางเดียวนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆอาจจะเข้าพวกหนูแค่ห้าสิบบาทเจ็ดสิบบาท
อาแล้วไป
ค่ะ
แต่จริงๆนี่ไปลงชุมชน
ไปไหนคะรายได้
อาค่ะ
อา ไปช่วยชุมชน
ชุมชนหมดเลย
แสดงว่าใครที่แบบว่าอุดหนุนวันนี้เป็นการช่วยเหลือชุมชน
อืม
ถูกต้อง
ด้วยอีกทางหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆคนที่ทำผ้าคนที่ตัดผ้าเป็น
อา
ค่ะ
ชุมชน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนพวก
ค่ะ
ค่ะ
ผึ้งเนี่ยค่ะมีหน้าที่ของเรื่องของการตลาดมาเผยแพร่ตามพันธกิจ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
ก็คือเอามาจำหน่ายนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นั่นหมายความว่าการที่ทุกท่านให้ความอนุเคราะห์สนับสนุนเนี่ยเท่ากับเป็นการ ช่วยให้ชาวบ้านเขาได้มีอาชีพมีรายได้นะคะ ต่อลมหายใจเพื่อให้เขาได้เป็นกำลังใจในการที่จะทำงานผ้า
ค่ะ อืม
เพื่อการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ตามนโยบายของรัฐบาลของเราด้วยนะคะ
ค่ะ ต้องบอกว่าจริง
อา
ๆ มีหลากหลายผลิตภัณฑ์
ค่ะ
เยอะมาก
ใช่ วันนี้วันนี้เรา
วันนี้คือคือส่วนหนึ่งเนาะ
เราเราแบบว่า
เวลาหมุนไปแล้ว
นำมา แต่ว่าจริงๆเอาให้ย้ำอีกสักครั้งหนึ่งดีไหมคะว่า
ให้ให้ช็อปกันหอมปากหอมคอ นะเออ
ถ้าเกิดว่าวันนี้ อะ ไม่ทันในวันนี้สามารถที่จะไปที่ไหนช่องทางไหนอย่างไร
เอฟไม่ทันเออ
ค่ะ
ได้บ้าง
ค่ะ
F มา
ค่ะ
อ๋อหมายถึงช่องทางใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ ๆวันนี้เอฟไม่ทันแล้วนะ
add ไลน์ก่อน จริงๆ ใจหนูจะไปหลายตัว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ add ไลน์มาก่อนนะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
คะ Fine Art Shop ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เพิ่มเพื่อนทีมงานน่ารัก
ค่ะ ค่ะ
อืม
มาก แค่ทักมาว่ามาจากรายการแลรูสมีแลนะคะ แล้วก็ลดให้
อืม
ค่ะ
ทันที สิบถึงสิบ
ค่ะ
อา
ห้าเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าทักมาแบบน่ารักน่ารัก
ค่ะ
เดี๋ยวพี่กบ
อืม
ใจดีอาจจะลดให้มากกว่าเดิมก็ได้นะคะ
อา ค่ะ
ตรงนั้นค่ะ
ค่ะ
อีกช่องทางหนึ่งก็คือทางเพจของ
ค่ะ
ค่ะ
Spoke Innovation Hub นะ
อา
อืม
คะอันนี้ก็คือทักเข้ามาได้
ค่ะ
โอ้คุณชื่อนายเยาวรักษ์บอกว่าสวย
ค่ะ
อา
ใครสวยอะคะ
ค่ะ
อ๋อ เขาต้องการต้องการลด
มาโนด
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ต้องการลด
อ๋ออ๋อ ต้องบอกคุณเยาวลักษณ์ว่าเอฟ
ค่ะ
เลยค่ะ เอฟ
เอฟ
F
ค่ะ
เลยนะคะโอ้โฮ
เลยนะ
ไม่
ค่ะ
ถ้าไม่ F
พลาดอย่าง
ค่ะ
นี่คือ
แน่นอน
จำเลยนะจำ
อืม
ค่ะ โอ้ มีหลายท่านเลยให้ความสน
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
<laughs> ค่ะ
ใจนะคะ
ใช่
ค่ะ
เออนะคะทีมงาน
ค่ะ
คุณขุนดาบ
ตอนนี้เราก็กำลังเก็บหลัก
อา
อุ้ยมี
ฐานกันอยู่
ค่ะ
มีจากกรุงเทพด้วยขุนดาบเมืองโอ่ง
นะคะ อา
อา
พี่ขาสนใจ
นะคะสนใจ
F เสื้อไหม
เมือง
สนใจใช่ไหม
คะ
โอ่งเมืองโอ่ง
คะ อ่า
ใส่เสื้อปัก
ราชลี
ทักทายกันมา
ใต้
เมือง
ได้
รับรองพี่จะสง่างามมากเลย
โอ่งราชลี ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ วันนี้
มี
ค่ะ
หอมปากหอมคอเนาะ
อีกไหม
นะ
หมดแล้วเหรอพี่
หอมปากหอมคอ
ค่ะ
หนูยังไม่หมดนะ
โอ้
อ๋อยังไม่อ๋อมีต่อไหมคะ
จะได้อาจจะต้องต่ออีพีอื่นแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ต่อไหมคะ
จะเชิญหนูมาไหมจะ
<laughs> นะคะ
<laughs> ค่ะค่ะ
เชิญหนูมาไหม
อานะคะเอาละค่ะ
ค่ะเออ
ต้องบอกว่าในช่วงนี้ต้องขอบคุณด้วยนะคะ แหม วันนี้ขอบคุณทั้งในส่วนของแขกรับเชิญของเรานะคะมาได้หลาย
อืมค่ะ
หลายบทบาทมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามไลฟ์สดนะคะ รายการแลสมิแลของเราด้วยนะคะ